กรี๊ดเลยน่าจะคนนี้แหละที่แอฟทักษอรคุยอยู่ จากกรณีที่แอฟทักษอรได้ไปออกรายการยังไงไหนเล่าที่มีก้อยนัตตี้ดรีมเป็นพิธีกรนั้นโดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่แอฟได้พูดถึงความสัมพันธ์กับสามหนุ่มโดยได้บอกว่าคุณพิธาก็ตอบเหมือนทุกครั้งเป็นคนที่รู้จักกันมานานและมีความหวังดีต่อกันตีตีเป็นคนน่ารักเท่าที่ทุกคนเห็นไม่มีอะไรนอกรอบมีแต่ได้คุยกับได้เจอกันตามรายการนนกุลได้เจอกันจากการถ่ายซีรีส์และเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานพอเราได้มาอยู่กับคนวัยแบบนี้ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเติมไฟในการทำงานเหมือนได้พลังงานดีๆท่ามกลางชาวเน็ตแห่กันเดาว่าหนึ่งในสามคนนี้น่าจะมีคนหนึ่งที่เป็นตัวจริงของแม่แอฟส่วนใหญ่ต่างพุ่งเป้าไปที่ข้อสามเข้าข่ายสุดนั่นก็คือนนกุลจะใช่หรือเปล่าน่ารอติดตามแม่แอฟมาเฉลยอีกครั้งกันค่ะ